อายุรถ สิบ ปีขึ้น คิดว่าทำประกันชั้นหนึ่งไม่ได้แล้วใช่ไหม คิดใหม่ ตอนนี้ ISA Broker รับทำประกันรถเก่า อายุรถ สิบถึงยี่สิบ ปีก็ทำประกันชั้นหนึ่งได้สบายๆ และไม่มีค่าเสียหายส่วนแรก เบี้ยแค่หมื่นต้นๆ ทุนประกันสูงสุดถึง หกแสน บาท ยกตัวอย่างรถกลุ่ม สาม เบี้ยแค่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบแปด บาท อย่าง Ford Everest Honda Accord Isuzu D-Max Nissan Teana Mazda ซี เอ็กซ์ สาม Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า Mitsubishi Pajero Sport Mitsubishi Triton Toyota Camry Toyota Fortuner Toyota Hilux Revo Toyota Hilux Vigo และ Toyota Hilux Tiger ต่อมามาดูรถกลุ่ม สี่ กันบ้าง เบี้ยแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท อย่าง Honda บี อาร์ วี Honda เอช อาร์ วี Mitsubishi Xpander Mitsubishi Xpander Cross Ford EcoSport Suzuki Ertiga Nissan Sylphy Nissan Pulsar และ Sunny และ Toyota ซี เอช อาร์ และรถกลุ่ม ห้า เบี้ยแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบหก บาท ยกตัวอย่างเช่น Nissan Tiida Nissan March Nissan Almera และ Nissan Note และยังมี Mazda สอง Ford Fiesta Suzuki Swift Suzuki Ciaz Honda City Honda Jazz Honda Mobilio Toyota Vios Toyota Yaris Toyota Yaris Ativ Mitsubishi Attrage และ Mitsubishi Mirage ใครมีรถรุ่นพวกนี้รีบเลย ประกันชั้นหนึ่งราคาถูกมาก ทักมาเช็คเบี้ยฟรี ทำผ่านออนไลน์ก็ได้ง่ายมาก มั่นใจให้ ISA Broker ดูแลคุณ